ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ หลายคนมักจะพูดกับคนที่ชอบเก็บของหวงสิ่งของหรือเก็บสมบัติเอาไว้เต็มบ้านว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เรามาหาที่มาของคำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันดีกว่าครับ เริ่มตั้งแต่คนโบราณสมัยอยุธยาที่รู้จักการค้าการขายกับชาวต่างประเทศจนรุ่งเรืองมีสมบัติมากมายมีการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับชาวต่างประเทศ ทางคหบดีหรือคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมายทั้งหลายจึงมีวิธีป้องกันทรัพย์สมบัติของตนมิให้ผู้อื่นมาขโมยหรือปล้นเอาไปจึงนำทรัพย์สมบัติไปฝังดินหรือเก็บซ่อนไว้บนเรือน แล้วเรียกข้าทาสบริวารที่คอยรับใช้ในบ้านมาสอบถามว่าใครจะอาสาสมัครและพร้อมที่จะตายเพื่อวิญญาณจะได้ปกป้องทรัพย์สมบัติของตนเอง ส่วนการมาเป็นอาสาสมัครการตายในการเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นจะต้องหาผู้ที่มีวิชาอาคมมาทำการตัดคอบริเวณที่เก็บทรัพย์สมบัติแล้วให้วิญญาณคนนั้นคอยรักษาทรัพย์สมบัติ เพราะคนโบราณเชื่อว่าการตายโหงผีจะเฮี้ยนมากที่สุด และวิญญาณคนนั้นจะเฝ้าทรัพย์สมบัติ จึงเป็นที่มาของคำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์และหากมีหัวขโมยหรือมีโจรมาปล้นจะต้องเจอวิญญาณปู่โสมเล่นงานทันที พอตกมาถึงคนรุ่นใหม่อย่างเราๆมักจะคุ้นเคยกับคำพังเพยเปรียบเทียบกับคนที่ชอบเก็บของหวงสมบัติไม่ยอมให้ใครแตะต้องจึงเรียกติดปากกันว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และมีการสร้างเป็นหนังเป็นละครออกมาให้ดูหลายครั้งแล้ว ส่วนเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ของคนโบราณนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ก็ไม่มีใครทราบได้หรือคนโบราณคงจะสอนให้ลูกหลานรู้จักรักกันและหวงแหนทรัพย์สมบัติก็อาจเป็นได้ครับ เรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักกันดีจนกลายเป็นข่าวลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เกิดขึ้นในราวปีพ.ศ.
2501 ที่กรุสมบัติวัดราชบูรณะ เมื่อโจรลักลอบขุดสมบัติกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปขุดค้นภายในวัดซึ่งใช้เวลานานถึง3 วันเนื่องจากมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล แต่ทว่าเมื่อลักลอบนำออกมาแล้วเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาโดยเฉพาะพระแสงขันชัยศรีได้เกิดส่องแสงแวววับขึ้นมา แต่ขณะเดียวกันบรรยากาศของท้องฟ้าก็เกิดวิปริตแปรปรวน ต่อมาหนึ่งในผู้ลักลอบก็เข้าหาเจ้าหน้าที่ตำรวจในสภาพเมาไม้และยอมรับว่าเป็นผู้ที่เข้าไปขุดค้นเองและได้คืนของที่ขโมยเอาไปแก่เจ้าหน้าที่ ซึ่งผู้ที่ร่วมขบวนการต่างๆก็รับอันเป็นไปต่างๆนานาเช่น เสียสติไปรำดาบอยู่กลางตลาดหรือร้านที่รับซื้อไว้ก็ต้องล้มเลิกกิจการไปเป็นต้น ซึ่งของกลางที่ขโมยเอาไปนั้นปัจจุบันได้คืนเพียงแค่20%เท่านั้นและจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ทั้งนี้เชื่อว่าเกิดจากการดลบันดาลของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ บุคคลที่มีชื่อเสียงที่เคยเผชิญหน้ากับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ได้แก่พระบรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีระพงษ์ภานุเดชหรือพระองค์พีระนักแข่งรถสูตรหนึ่งชาวไทยที่มีชื่อเสียงในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านเคยได้ประทานสัมภาษณ์เรื่องเหล่านี้ด้วยตัวพระองค์ท่านเอง เมื่อปีพ.ศ. 2504 ต่อที่ประชุมณสมาคมค้นคว้าทางจิตแห่งประเทศไทย เรื่องราวมีอยู่ว่า กลางเดือนธันวาคมพ.ศ. 2503 ความที่ท่านเป็นผู้ไม่เชื่อในภูตผีวิญญาณท่านเคยได้ใช้เครื่องมือจากต่างประเทศที่ทันสมัยในขณะนั้นซึ่งสามารถใช้ขุดหาแร่ธาตุหรือวัตถุต่างๆใต้ดินได้ลึกถึง 20 เมตร ขณะขุดค้นที่โบสถ์ร้างของวัดกุฏิดาวตามข้อตกลงกับกรมศิลปากรว่าหากขุดค้นพบสมบัติใดๆแล้วจะมอบให้แก่รัฐ90% และตกเป็นของท่านเอง10%แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจึงมีผู้บอกว่าเพราะท่านไม่ได้บวงสรวงหรือขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนปู่โสมเฝ้าทรัพย์จึงดลบันดาลให้ทรัพย์สมบัตินั้นเคลื่อนที่หนีได้ แต่ทว่าพระองค์พีระก็มิได้ใส่พระทัย ด้วยมิเชื่อและหลังจากขุดค้นพบของมีค่าแล้วหลังจากพระองค์ท่านและพระชายาได้เดินทางกลับวังที่ประทับที่ถนนสุขุมวิทอำเภอพระโขนง คืนนั้นท่านก็ได้ยินเสียงชึกๆคล้ายกับคนขุดดินอยู่ภายนอก เมื่อท่านออกไปทอดพระเนตรดูก็ไม่พบ แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่และเปลี่ยนต้นตอของเสียงไปได้ด้วย แม้กระทั่งอยู่เหนือพระเศียรห้องบรรทมจนกระทั่งเช้าท่านได้ไปตรวจดูก็ไม่พบร่องรอยใดๆทั้งสิ้น ต่อมาในเวลาโปรเพลที่วัดกุฏิดาว ขณะขุดพบวัตถุมีค่าอีกชิ้นหนึ่ง ขณะที่ท่านเงยพระพักตร์ขึ้นมาท่านก็ได้เห็นร่างร่างหนึ่งที่พุ่มไม้เล็กๆหน้าโบสถ์เหมือนมนุษย์ผู้ชายตัวสูงใหญ่ลำสันผิดมนุษย์ธรรมดาทั่วไปแต่งกายเหมือนนักรบโบราณสวมเสื้อแขนกระบอกกางเกงขาลีบๆสั้นๆสีน้ำเงินเข้มทั้งชุด มีแขนใหญ่และลำคอใหญ่แต่ทว่าไม่มีส่วนศีรษะ ท่านได้รำพึงออกมาว่า ผีนี่นา แต่ท่านก็มิได้ตกพระทัยและยังได้เดินไปดูใกล้ๆก็พบว่าจุดที่ร่างนั้นปรากฏแท้จริงแล้วเป็นไม้ขนาดใหญ่ แต่ขึ้นในแอ่งด้านล่างจึงเห็นเป็นพุ่มไป เมื่อท่านได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังต่างยืนยันว่านั่นคือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ แสดงว่าพระองค์ท่านเกือบจะขุดพบสมบัติแล้ว เมื่อท่านได้นำเรื่องไปเล่าให้พระสหายชาวต่างชาติที่ร่วมคณะในการขุดครั้งนี้ฟังด้วย พระสหายผู้นั้นก็เล่าว่าตัวเองก็เห็นเป็นผีหัวขาดปรากฏตัวเหมือนกัน ต่อมาท่านได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้แก่พระสงฆ์รูปหนึ่งที่มีอภิญญาฟังพระสงฆ์ได้เฉลยแด่พระองค์ท่านว่า ผีหัวขาดที่พระองค์เห็นนั้นเป็นทหารของพระเจ้าอู่ทองชื่อผาดและได้สาปแช่งแก่ผู้ที่มาขุดค้น ซึ่งหลังจากนั้นพระสหายชาวต่างชาติผู้นั้นก็เสียชีวิตลงในวัยอันไม่สมควร ส่วนตัวพระองค์ท่านเองเมื่อประกอบธุรกิจการค้าก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกด้วยพระองค์พีระได้ยอมรับว่า เมื่อก่อนตัวท่านไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณแต่บัดนี้ท่านเชื่อแล้วเพราะได้ประสบมาด้วยตัวเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์หากดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ